ปิ่น เก็จมณี เปิดใจพูดครั้งแรกถึงสถานะชีวิตคู่กับสามีเจเจตรินหลังลือหย่า ตอนนี้มีความสุขดีไม่คิดเสียดายเวลา 20 ปี เป็นประเด็นที่หลายคนสงสัยมาพักใหญ่สำหรับสถานะตอนนี้ของครอบครัวปิ่น เก็จมณีและเจเจตริน หลังก่อนหน้านี้มีข่าวลือหนาหูว่าทั้งคู่หย่ากันแล้ว หลังจากที่ปิ่น เก็จมณี กลับมาใช้นามสกุลของตัวเองยิ่งตอกย้ำข่าวลือดังกล่าวทำชาวเน็ตจับตามองเป็นอย่างมาก ล่าสุดปิ่น เก็จมณีได้ออกมาให้สัมภาษณ์กลางงานรอบปฐมทัศน์ละครเวทีพิศวาส The Musical ถึงสถานะชีวิตคู่กับสามีเจเจตรินโดยระบุว่า ตอนนี้แข็งแรงดีแล้วก็มีความสุขรู้สึกได้ทำอะไรหลายอย่างที่ไม่เคยทำก็โอเค ปิ่นไม่เคยทราบเลยว่าจะมีคนรักปิ่นแล้วก็ให้กำลังใจได้มากขนาดนี้ รู้สึกซึ้งและขอบคุณมากๆ ปิ่นไม่เคยเสียดายเวลา 20 ปีเลย ตอนนี้ปิ่นแล้วก็ลูกมีความสุขมาก ในส่วนของเจเขาก็มีความสุข เราเป็นเพื่อนกันเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีที่ช่วยกันเลี้ยงลูก เรื่องที่ย้ายไปอยู่ลอนดอนน่าจะเป็นเพราะคนตีความกันไปเอง ปิ่นไปดูแลเจ้าสมุทรวันที่เขาเรียนจบ แต่ยังไม่คิดย้ายไปถาวรไปไปกลับกลับตลอดนะวันนี้ 100% ทั้งร่างกายและจิตใจ